สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ พบกับโออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ จะมารีวิว อะไรกัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คอนแทคเลนส์นะคะ อันนี้ก็โอสั่งมาจากร้าน ร้านพี่สุวรรณา เขาขายวิไอเจ็ดสิบบาทถูกมากเลยอ่ะ นี่นะคะ รายชื่อร้าน เดี๋ยวให้ดูหมดนะ นี่นะคะ รายชื่อร้าน ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ตัดนี้เลย อืมนะคะ อุ๊ย เขาแถมอะไรมาเนี่ย เขาแถมวิธีการใส่มาให้ด้วย ดีมากเลยอ่ะ แล้วเขาก็ ฮ่า บี ไอ ไว้นี่นะคะ ระวังแต่ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย อุ๊ย เขาน่ารักมากเลยอ่ะ เขาแถมตลับมาให้ด้วยอ่ะเนี่ย แบบเนี้ย เออ เลิศนะ จริงๆ เลิศมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวมานะคะ ขอไปแกะอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ หลังจากแกะไอตัวนี้ออกแล้วนะคะ อุ๊ย อันนี้ก็เป็นยี่ห้อของ Pretty Doll นะคะ เป็นยี่ห้อของ Pretty Doll รุ่น Nudie Photon หรือเปล่า Nudie Photon นะ นี่ Nudie Photon นะ ค่าสายตาปกติ ศูนย์ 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 สีน้ำตาลนะจ๊ะ สีบราวน์นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่า ดูกันเลยนะคะ ว่า มันเป็นยังไง แล้วก็มาอ่านค่าขวดกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เขาจะเขียนไว้ว่า เลนส์สัมผัส Pretty Doll วัสดุที่ใช้ โพลีอีมานะจ๊ะ ส่วนประกอบคือโพลีอีมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สารละลายแช่เลนส์ บรรจุหนึ่งชิ้นในขวด ห้ามแบ่งขายนะคะ ปราศจากเชื้อ คอนแทคเลนส์นี้ใช้ได้หนึ่งเดือนเท่านั้นนะคะ ถ้าใช้เกินกำหนดมันจะเป็น ตาจะอักเสบนะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาตามที่มันกำหนด อันนี้วันหมดอายุปี สองพันยี่สิบ นะ สองพันยี่สิบ วันที่หก เดือนยี่เว้ย เดือนที่หก วันที่ยี่สิบแปดนะจ๊ะ อ่า ใช้ได้อีกตั้งห้าปีนะ ถ้าไม่แกะขวดนะ โอเค นี่นะคะก็ฝากร้านด้วยนะคะ อยากได้อะไรบิ๊กอายถูกๆนะคะ เจ็ดสิบบาทเอง แอดไลน์ไปเลยจ้า
โอเค
ไลน์นะจ๊ะ สุวรรณามีจุดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด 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 ห้า สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ แล้วก็ เฟซบุ๊ก นะคะ อะไรวะ บิ๊กอายส่งและปีกนะจ๊ะ พี่คนนี้ส่งของไวมากนะคะ เจ็ดสิบบาทเอง คู่ละเจ็ดสิบบาททุกคู่นะคะ เน้นเลยนะคะ เจ็ดสิบบาททุกคู่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ไปละ บ๊ายบาย